สวัสดีครับมื้อนี้จะพาพี่น้องไปใส่เบ็ดปลาครับผมนี่ครับเบ็ดประมาณ50หลังนะครับผม เบ็ดปลาประมาณ50หลังเลยนะครับผมเป็นการใส่เบ็ดปลาครั้งแรกของปี64นะครับผมมื้อนี้เราจะได้เหยื่อเป็นเหยื่อขี้กระเดียนครับผมมีเหยื่อขี้กระเดียน นะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับเหยื่อ เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ ขุดมาสดๆร้อนๆครับผม นี่ครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับผมไส้เดือนหน้านะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ
เรามาลุยกันเลยครับผม หาทำเลครับบรรยากาศนี่มันแรงครับผม ดวงตะเวนกำลังสิลงครับผม เดี๋ยวใส่หลังแรกไว้นี้ก่อนครับ นี่ครับผมหลังแรก เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับ ลุยกันต่อเลย นะครับมุมนี้ก็น่าใส่ เดี๋ยวใส่แบบมุมนี้จากหลังครับผม เหยื่อขี้ไก่เดือน ครับผมหลังที่สองนะครับ แต่ว่าให้นี่ รู้สึกว่าจะเห็นเป็นหมูป่าลูกคอกครับ หามีหมูป่าลูกคอกผมสิบ่ใส่เนาะให้มันเลี้ยงลูกมันก่อนให้มันขยายแม่แพร่พันธุ์ก่อนครับผมให้นี่สิบ่ใส่เฮาข้ามไปให้อื่นนะครับผมก็เลยย้ายข้ามมาใส่ให้นี่เนาะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับผม ต่อกันเลยครับผม โอ้มันมีขนาดใส่ครับพี่น้อง เป็นทางน้ำไหลเดี๋ยวผมใส่เป็นจากหลังก่อน นะครับผมหลังที่3ต่อกันเลยครับ ไปใส่ไปมุมหนึ่งจากหลังหนึ่งครับผม มุมให้หน้า ครับผม ใส่ไปส่วนหนึ่งละสองมุม เดี๋ยว เบ็ดตอนนี้เบ็ดค่อนข้างหลายครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาพอกันอีกช่วงหนึ่งคือตอนมายามตอนแรกครับผม มาพบพอกันตอนมายามนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ก่อนให้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนเนาะเบ็ดหลายแห้ง ครับพี่น้องเรามาพบพอกันกับช่วงยามเบ็ดครับผม มายามเบ็ดกันเลยครับ มาเป็นขั้นแรกกันเลยครับ ขั้นแรก เหยื่อหล่อนเดี๋ยวขออนุญาตใส่เหยื่อก่อนเด้อครับผม ต่อกันเลยครับผม คันที่สองยังไงเนาะ คันที่สอง เหยื่อเบิดเดี๋ยวขออนุญาตใส่เหยื่อครับ ครับต่อกันเลยครับผม คันที่สาม คันที่สามก็เหยื่อหล่อน คันนี้เป็นยังไงเนาะคัน นี้ก็บ่ถือครับผม ลุ้นกันยาวๆเลยครับผม หกเนี่ยจากน้อยทาง เป็นยังไงเนาะคันนี้ก็บ่ถือครับ หลังนี้ก็บ่ถือครับผม หลังนี้ก็บ่ถือครับมีเหยื่อ เหยื่อก็เหลือคือเก่า ไปลุ้นกันต่อครับ หลังนี้ก็บ่ถือเหยื่อหล่อนครับผม ต่อกันเลยครับผม โอ้ยังไม่ได้มันจากตัวอยู่ เป็นจังได๋เนาะมื้อนี้ หลังนี้ก็บ่ถือครับผม แยงยังคือเก่า ต่อกันเลยครับผม หลังนี้จังได๋เนาะ อ้าวมาแล้วครับผมแต้มแรกปลาคอ ปลาคอตัวบ่ใหญ่ปานใดครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนเนาะ นะครับผม ต่อกันเลยครับผม เป็นยังไงคันนี้ คันนี้เงี้ยอย่างเดียวคือเก่าครับ คันนี้เป็นยังไงเนาะ คันนี้เงี้ยหล่อน ต่อกันเลยครับผม คันนี้ก็บ่ถือ ต่อกันเลยครับผมรู้สึกว่าจะเห็นกบใหญ่พี่น้อง กบใหญ่ กบมีตุ่ม ต่อกันเลยครับ อย่างไรเนาะหลังนี้ หลังนี้ก็บ่ถือ เงียหล่อนดีดีครับผมเปลี่ยนเงียเกือบสุดหลังเลย คันนี้ครับพี่น้อง ถือปลาเค็ง <laughs> ปลาเค็งหน่อยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาครับผม ได้2แต้มแล้วครับ บ่ตัวใหญ่ปานใดเรื่อยๆเลยครับเฮา โอ้โห สงสัยสิเป็นงูครับผมไปแล้ว โอ้โหไปแล้วครับคุณนะคุณนะ งูดังแห คันนี้ก็บ่ถือ ต่อกันเลยครับผม คันนี้ถือคันนี้ก็บ่ถือ ต่อกันเลยครับผม บางครั้งนี่ครับถือก็ อ้าวมาอีกแล้วครับพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้วแต้มที่3ครับผม แต้มที่3นะครับผมจะเป็นปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนครับผมตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ ต่อกันเลยครับผมเรื่อยๆเลยยาวๆเลยครับ หลังนี้เป็นยังไงเนาะ อ้าวแต้มที่4ครับปลาเค็งครับผม ปลาเค็งแต้มที่4มาแล้วนะครับผม โอ้ ใส่ง่ายครับตัวนี้ใส่สวยเลย นะครับ ใส่สวยเลย นี่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บด้วยครับผม หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายก็บ่ถือ เงียยังคือเก่าสรุปมื้อนี้ครับผม ได้ปลา โอ้ได้ป่นหนึ่งพอดีครับ ปลา4ตัวปลาช่อน2ตัวนะครับ ปลาช่อน2ตัวแล้วก็ปลาเข็ง2ตัวนะครับได้ป่นหนึ่งพอดี ครับผม ขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะครับผม จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์แน่ จะมีคลิปดีๆเฮ็ดคลิปตั้งใจเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องในเบิ่งครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ ขอบคุณที่ติดตามเด้อครับผมสวัสดีครับ